นี่นะคะจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ย้อนอดีตทุ่งเสลี่ยมนะคะ ย้อนอดีตทุ่งเสลี่ยมเนี่ยเรามาโซนบริเวณกาดฮิมต้า กาดฮิมต้านะคะ ดูบรรยากาศนะคะของงานย้อนอดีตทุ่งเสลี่ยมนะคะ
ติดเงากลับมาได้
ใส่รองเท้าผ้าใบมันก็เก๋ไปอีกแบบนึงนะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะอันนี้ก็เป็นโซนอาหารนะคะ พาเพื่อนๆมาชมอันนี้เป็นน้ำลำไย
ไส้อั่วมีลาบหมูมีคอหมูย่างแล้วก็มีก๋วยจั๊บหมูก๋วยจั๊บไก่ค่ะ
นี่เป็นขนมจีบ ขนมจีบนะคะ จีบกุ้ง จีบปลาหมึก จีบเห็ด
หาอะไรกินคะแม่แมว
กล่องนี้เป็นขนมนะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ พามาชมโซน โซนของกาดฮิมต้า
ไม่อยากรู้ว่าเคยรักใคร ไม่อยากรู้ว่าเคยเคยถูกใคร หลอกจนเสียคนอย่างนี้ ไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าเคยนอนร้องไห้